จ้าพี่น้องสุภูสุขันเด้อจ้ามาเจอกับช่อง Poona USA กันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องห่างหายไปหลายมื้อเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ปูนาก็มีความสวยความงามมาฝากกันจ้า มาเจอกันกับปูนานี่ปูนาต้องมีอีหยังดีๆมาฝากกันค่ะพี่น้องจ้าบ่ต้องพร่ำเพรื่อเสียเวลานะคะ ปัญหาผมหงอกของผู้หญิงเรานะคะ คืออายุมากขึ้นนะพี่น้องผมหงอกเนี่ยมันก็จะมาเยือนเนาะมันบ่ต้องอายุมากขึ้นดอกพี่น้อง อายุบางคน30 40กับผมหงอก พี่น้อง ปูนาก็เลยมี สูตรนะคะ สูตรนะคะ ที่ปูนาทำใส่อยู่ประจำพี่น้องเอามาฝากกันนะจ๊ะพี่น้องเจ้าความสวยความงามบ่ได้พี่น้องเกิดเป็นหญิงนี่หยุดสวยบ่ได้เด้ค่ะมาเราต้องวิ่งตามสวยเนาะก็ ปูนาก็เลยเอ้ยปัญหาผมหงอกพี่น้องผมหงอกหลายโอ้ยที่แม่นเอียงผมก็หงอกไว้ไว้เนาะอันว่าแต่อันอายุ30ขึ้นกูกลัวนี่โอ้ยผมนี่มันหงอกผมหงอกของปูนามันบ่ได้หงอกแบบยาวเด้อพี่น้องมันหงอกแบบเส้นสั้นๆแล้วก็สีก็ลงเก่งๆอยู่พี่น้องปูนาก็ถอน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 แห้งไหลแห้งขึ้นพี่น้องก็เลยตัดสินใจค้นหาสูตรนะพี่น้องปูนาก็เลยได้สูตรนี่พี่น้อง นี่ค่ะสูตรอันนี้กระปุกนี่ไม่ใช่กระปุก อันตามยี่ห้อนะพี่น้องกระปุกนี่กระปุกที่เหลือใส่จากอันอาหารต่างๆที่ปูนามาใส่นะคะ สูตรนี่ปูนาทำมานะคะ โดยของที่ใช้เนี่ยบ่ยากเลยพี่น้องของที่ปูนาใส่นะจ๊ะพี่น้องมาเบิ่งสูตร ปูนาจะบ่เฮ็ดให้เบิ่งแต่ว่าปูนาจะแนะนำวิธีการ ว่า อันส่วนประกอบที่ปูนาใส่นั่นมันมีอีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะอันหัวหอมนี่ค่ะ หัวหอมแบบนี้ผู้ใดบ่มีหัวหอมใหญ่ๆจังซี่เด้อค่ะพี่น้องก็ใส่หัวหอมแดงบ้านเฮาเนาะพี่น้อง กะแล้วก็ อัน ลูกใบกะวานนี่พี่น้องนี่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 อันเนี้ยมีประโยชน์มากมายเนี่ย ปูนาก็จะซื้อมาเป็นถุงแล้วก็เอามาใส่กับโถไว้พี่น้องนี่ เขาเรียกกะวานเนาะแบบนี้เนาะเขาเรียกว่า ลูกกะวานเนาะแม่นบ่พี่น้องเนาะอันนี้จังซี่นะพี่น้อง อันมันมีประโยชน์หลายอย่างเด้กะวานนี่สามารถกินแก้โรคโควิดอิหยังก็ได้เด้พี่น้อง แล้วก็อีกอย่างคือ ไผบ่มีคอฟบ่ไผบ่มีชาอยู่บ้านปูนาปกติเขาจะใส่ ชานะคะชาที่เป็นซองๆนะพี่น้องสามารถใส่ได้สองอันนะพี่น้องแต่ว่าปูนาเป็นคนบ่ดื่มชาก็เลยสามีเพิ่นดื่ม coffee นะคะนี่ก็คือ coffee ผง coffee นี่เทลงไปรวมกัน อันขั้นตอนการเฮ็ดนะพี่น้องบ่ยากบ่ยากพี่น้องปอกหอมนี่พี่น้องปอกเปลือกเอาหอมออกพี่น้องเนี่ย ปอกเปลือกหอมออกแล้วที่นี่ก็ อัน เอาไปใส่หม้อพี่น้องน้ำนี่เติมประมาณสักอันแก้วครึ่งนะคะ แก้วดื่มน้ำเราสักแก้วครึ่งนะพี่น้องหรืออาจจะสองแก้วก็ได้เพราะว่าเวลาเราไปต้มแล้วน้ำมันจะล้น แล้วก็ เปลือกหัวหอมนะคะ เนี่ยตัดจังสิยาวทิ่มพี่น้องเนี่ยใส่ให้เบิดเนี่ยหัวหอมหรือว่าเนื้อที่มันอันข้างในที่มันบ่ค่อยดีก็ผสมกันได้พี่น้อง แล้วก็ใส่ เนี่ยกะวานเนี่ยใบกะวานเนี่ยพี่น้องมันกะวานหรืออีหยังก่อนเนี่ยเขาเอิ้นอีหยังเนาะเนี่ย นี่นี่พี่น้องโอ้ยลืมชื่อ มันบ่แม่นกะวานเนาะหรืออีหยังนี่นี่มันจะเป็นจังซี่พี่น้องนี่นี่ เนี่ยลักษณะมันจะเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง โอ้ยปูนาก็ลืมชื่อ อีหยังเนาะนี่พี่น้องเนี่ย <laughs> นี่พี่น้องมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เด้อจ้านี่เบิ่งเอาเด้อมันบ่แม่นกระวานเนาะมันเป็นอีหยังเนี่ยเบิ่งเอาเด้อเนี่ยมันจะเป็นจังซี่มันจะเป็นชิ้นแบบนี้พี่น้องเนี่ย โอ้ยน้องลืมชื่อ อัน มันบ่แม่นกระวานกระวานมันจะเป็นเซ็กซี่เนาะอันนี้มันบ่แม่นกระวานเขาเอิ้นอีหยังเนาะ โอ้ยจะแม่นข่อยลืมชื่อพี่น้องข่อยลืมชื่อขอโทษขออภัย <laughs> ข่อยลืมชื่อ <laughs> เนี่ยพี่น้องสามอย่างนี่แหละเนี่ย นี่ตัวนี้นะคะเนี่ยลักษณะจะเป็นจังซี่เด้อจ้ะเด้อเนี่ย แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นจังซี่ แล้วก็เอาไปต้มอันบ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องใส่จัก1ช้อนโต๊ะเด้อค่ะเนี่ย เอาใส่สัก1ช้อนโต๊ะนะคะพี่น้องแล้วก็ บางคนอันเฮ็ดเพื่อไว้หลายๆก็ได้ก็ใส่2โต๊ะก็ได้ค่ะอันกาแฟนี่ใส่ไปจัก2ช้อนโต๊ะพี่น้องหัวหอมเนี่ยหัวหอมบางคนอาจจะใส่2หัวก็ได้เพราะว่ามันจะได้หน่อยเนาะ เพราะว่าเปลือกมันจะได้หน่อยเนี่ยใส่หลังจากนั้นก็เอาน้ำเติมสัก2แก้วนะคะไปต้มพี่น้อง หรืออาจจะเป็น2แก้วครึ่งก็ได้เอาไปต้มพี่น้องไปต้มไปต้มไปต้มจนส่วนประกอบส่วนผสมมันอันเข้ากันแล้วพี่น้องกันนี่มันก็จะได้มาปูนาก็ มากรองพี่น้องใส่กรองใส่ตะแกรงนะคะแล้วก็ อันกรองใส่ตะแกรงจ้ะ อันแล้วก็เอามาพอให้มันเย็นแล้วก็มาใส่โถเนี่ยไปแช่ตู้เย็นไว้พี่น้องหลังจากนั้นนะพี่น้องก็บ่ยากพี่น้องใส่บ่ยากบ่ยาก ปูนาก็จะตักเนี่ยคนๆให้มันเข้ากันเนี่ยพี่น้องเพราะว่าอัน มันจะได้เนี่ยปูนาก็จะแบ่งในปูนาก็จะใส่ผมจังซี่เนาะตักกระสอนโอ้ยมันเหี่ยเส้นหน้าก่อย เนี่ย ตักกระสอนเนี่ยพี่น้อง เวลาเฮ็ดนี่เฮ็ดในห้องน้ำพี่น้องมันจังสิบ่ได้เปียกเนาะเนี่ยใส่เข้าไปในหัวจังซี่พี่น้อง ได้ผลนะจะบอกให้ได้ผลอีหลีพี่น้องปูนาเฮ็ดกับเจ้าของมาแล้วเนี่ย เวลาอันโอ้ยมันย่อยใส่หูหน้า <laughs> เนี่ยเวลาอัน เนี่ยจังซี่นะ โอเคก่อนอื่นอันนี้คือสูตรของผมนะอันนี้คือก่อนอื่นนะก่อนอื่นปูนาจะอัน เพราะว่าอันก่อนที่ปูนาจะอัน มักจังซี่พี่น้อง เดี๋ยวจะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวเฮ็ดอันมักผมไปให้มันแล้วก่อน เดี๋ยวปูนาจะมาแนะนำอีกสูตรนะคะเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะเนี่ยใส่เข้าไปพี่น้อง โอ้นี่ มึงปุ่นนะพี่น้องเวลาใส่เดี๋ยวมันสิเย็นพี่น้องแล้วมันจะได้กลิ่นหัวหอมห่วยห่วยโอ้ยจะแม่น มันได้ผลอีหลีพี่น้องเพราะว่าปูนาเฮ็ดมากับเจ้าของมันเลยอยากจะมาบอกต่อนะพี่น้องเนาะความสวยความงามนี่บ่ได้ดอกต้องแชร์กันพี่น้องเพราะว่า อายุเฒ่ามานี่เนาะความสวยนี่สำคัญนะคะสำคัญมากสำคัญมากโอ้ยมันย่อยใส่หัวหน้าข่อย จริงๆนะพี่น้องจ๋า อันถ้าไผมี อันลูกมีเต้านะก็ให้ลูกเต้านี่ชโลมใส่หัวให้พี่น้องชโลมหนังหัวให้ทั่วนะคะชโลมไปให้ทั่วแบบนี้นะคะ โอ้ยข่อยคิดอันเม็ดอันนี้ข่อยคิดอันนี้บ่ออกพี่น้องว่าแม่นลูกกะหวานในอีหยังเนาะ โอ้ย จำชื่อบ่ได้พี่น้องเฮ็ดไปก็จำบ่ได้แต่ผู้เฒ่ามา จำชื่อบ่ได้เดี๋ยวสิมาบอกทีหลังเด้อ <laughs> อันนี้มันมีประโยชน์หลายคักเด้เนี่ยมันมีประโยชน์ผู้ใดอันฮู้ก็ นี่พี่น้องผู้ใดฮู้ก็ เนี่ย ไปค้นหาเอาเองเด้อจ้ะเด้อ <laughs> โอ้ยจะมันลืมชื่อเด้อพี่น้องลืมชื่อ ข่อยนั่งคิดเด้นี่ว่ามันอีหยัง ข่อยนั่งคิดเด้พี่น้อง ภาษาอังกฤษเขาเรียก cloves clove ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า clove ไปค้นหาเอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะบอกอีกทีผู้ใด บ่แน่ใจเด้อพี่น้องก็มาเขียนมาบอกเดี๋ยวปูนาจะไปค้นหาภาษาไทยแต่ภาษาอังกฤษปูนาอยู่หูอยู่แต่ภาษาไทยคิดบ่ออก คิดบ่ออกว่ามันเป็นอันใบก้านพลู ก้านพลูหรือเปล่าก้านพลูก็ไม่ใช่ หรือว่ากระวานกระวานก็ไม่ใช่เอ๊ะมันและอีกอย่างเขาเรียกอะไรอ่ะ โอ้ยมันอยู่ติดอยู่ปากนี่เว้าบ่ออกพี่น้อง โอ้ย อีหยังเนาะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ โอ้ยคิดบ่ออกพี่น้องข่อยคิดบ่ออกข่อยเฒ่าแล้วคิดบ่ออกนี่พี่น้องเวลาเอาใส่พี่น้องต้องขยี้หนังหัวแบบนี้นะคะ ต้องเอาให้ทั่วหนังหัวนะแล้วก็เนี่ยมันจะ นวดนวดนวดหนังหัวแบบนี้นะพี่น้องนวดเข้าไปพี่น้อง มันจะทำให้ผมดกดำเงางามและสูตรผมดกดำเงางาม เดี๋ยวปูนาจะมาแนะนำอีกทีนะคะ จะมีสูตร ที่แบบว่า ใช้แบบของธรรมชาติอะพี่น้อง ของธรรมชาติเนี่ยมันใส่แล้วมันดีอีหลีพี่น้องมันแบบว่ามันได้ผลนะพี่น้องมันอาจจะซ่าได้จ้ะมันอาจจะได้ผลซ่าแต่ว่ามันก็ได้ผลนะพี่น้อง แบบว่ามันบ่มีสารอีหยังเจือปนสิพี่น้องของ ที่ได้เฮาได้มาจากธรรมชาติเนี่ย ต้องชโลมให้ทั่วนะคะต้องเอาให้ทั่วหนังหัว เพราะว่าถ้าไม่ทั่วหนังหัวแล้วมันจะ งอก <laughs> งอกเป็นหย่อมๆได้พี่น้อง เดี๋ยวมันงอกเป็นหย่อมๆค่ะ ตามที่บอกนะคะ ใครมีอันผู้ใดมีอันซองของอันซ่านะพี่น้องที่เป็นอันที่เป็นอันซองๆนะพี่น้อง ก็สามารถต้มเข้าไปร่วมกันนะพี่น้องนะ แต่ว่าปูนาบ่มีที่ปูนาก็เลยใส่กาแฟ กากกาแฟผงกาแฟเนี่ยกาแฟที่เราดื่มนี่แหละ เป็นผงผงอะซองกาแฟนะเนี่ยอย่างนี้นะคะ เป็นกาแฟ ลูกใบกะไม่ใช่กะวานว้ายคิดบ่ออกมันอีหยังเนาะพี่น้องก็คิดบ่ออกตายเลยเด้อบัดนี้คิดบ่ออกตามที่บอกภาษาอังกฤษเขาเรียก clove มันเป็นอันช่วงนี้คนไทยเฮานิยมพี่น้องหรือว่าคนทั่วโลกเขานิยมเอามากินแก้พวกโรคโควิดนะเพราะว่าอันนี้มันมีประโยชน์มากมายนะพี่น้องนี่มันมีประโยชน์คุณประโยชน์มากมายเนี่ยแก้สารพัดโรคเลยพี่น้องเนี่ยโอ้ยก็เลยขึ้นบ่ออกว้ายเนาะหอมเขาจะมาต้มใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเวลาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเขาจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวโอ้มีแห้งมีแห้งพี่น้องโอ้ยนวดไปก็หลับตามึงๆเพราะว่าอย่างมันไม่แห้งอันนี้จะหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรืออาจจะเป็นชั่วโมงแล้วแต่ปูนาและพี่น้องแล้วแต่อารมณ์ของปูนายิ่งหมักไว้นานก็ยิ่งดีเพราะว่ามันจะได้เข้าไปถึงรากถึงโคนนะคะโอเคไก่มันจะใกล้จะทั่วแล้วพี่น้องมันใกล้จะทั่วแล้วยิ่งเอากากกาแฟใส่นะพี่น้องเอากากกาแฟนี่มาใส่แล้วก็หมักมันโอ้ยจะมันสุดยอดเลยเนี่ยมีคนบอกบ่มีดอกคนเขามานอนเบิดต้องใส่ให้ทั่วพี่น้องต้องใส่ให้ทั่วแต่ว่าใส่บ่ทั่วเดี๋ยวมันสิงอกเป็นหย่อมๆได้จ้ะหลังจากนั้นก็จะนวดนะคะนวดศีรษะหนังศีรษะอย่างนี้นะคะนวดเข้าไปเอาให้เปียกเลยนะพี่น้องเอาให้เปียกโชกเลยนะจ้ะลองไปเฮ็ดดูเด้อพี่น้องลองไปเฮ็ดดูกันเด้อไม่ใช่กะหวานเนาะมันเป็นอีหยังมันซื่ออีหยังล่ะว่าคนละคือเงือดหลายคนลืมพี่น้อง <laughs> โอ้เงือดลืม ขยี้ขยี้พี่น้องนวดบาดนี้ก็นวดหนังหัวพี่น้องนวดไปให้ทั่ว นวดไปให้ทั่วนะคะ นวดไปให้ทั่ว นวดให้ทั่วหนังหัว มันจะออกน้ำดำๆเพราะว่าหยังเพราะว่า มันเป็นหัวหอมพี่น้องจ๋ามันเป็นหัวหอมแดงแม่นบ่มันก็จะเฮ็ดให้ เอาใส่มือไปอย่างนี้ใส่มือไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามที่บอกผู้ใดมีลูกมีหลานให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้พี่น้อง ให้เขาเจ้าแบบใส่หัวให้ เฮ็ดให้คือร้านเสริมสวยพี่น้อง มันสิได้ทั่วถึงเพราะว่าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเองนี่มันบ่ค่อยสะดวกปานใด โอเค หลังจากนั้นก็จะนวดรู้สึกว่ามันจะทั่วแล้วล่ะ นวดหนังหัวอย่างเงี้ย บ่แม่นว่าแต่เฮ็ดให้ผมหงอก อันหายไปเด้พี่น้องมันบำรุงเส้นผมพร้อมด้วยจ้ะ มันเฮ็ดให้ผมนี่โด่งดำเงางามด้วยนะคะ สูตรนี้ไม่ใช่ว่าคือ 2 in 1 เลยแหละสูตรนี้นะ คือยิงนกตัวเดียวได้2ตัวเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ยิงนกตัวเดียวได้2ตัวยิงนกครั้งเดียวได้2ตัวเลยเนี่ย นวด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 เพื่อให้มันซึมเข้าไปในรากผมค่ะ เห็นไหมผมปูนามันจะดกมันจะดำแต่ก่อนเนี่ยผมบ่ดำจังซี่ให้พี่น้อง ใส่อาทิตย์ละ3ครั้งเด้อจ้ะถ้าไว้บ่มีเวลากะ ใส่อาทิตย์ละ2ครั้งก็ได้2ครั้งต่ออาทิตย์เด้อพี่น้องจ้ะลองไปเฮ็ดเบิ่งกันได้จ้ะพี่น้อง ของแบบมันอยู่ในบ้านเฮาพี่น้องมันหาง่ายพร้อมบ่ต้องไปเสียไปลงเวลาอันเข้าร้าน เสริมสวยอบผมอบไอน้ำพี่น้อง อยู่บ้าน ตอนกลางคืนเนี่ยเลิกงานมาบางคนเลิกงานเลิกเงินมากับเมื่อยเนาะแต่ว่ากะเพื่อความงามพี่น้องเฮ็ดเข้าไปเพื่อความงามของเรานะคะ นั่งเบิ่งที่บอกทีวีจังซี่พี่น้องก็ เฮ็ดฆ่าเวลาไปค่ะ และหลังจากนั้นนะปูนาก็จะหมักไว้นะคะจริงๆปูนาจะนวดนานกว่านี้เดี๋ยวเวลามันจะเยอะพี่น้อง เดี๋ยวปูนามีอีกสูตรที่จะเอามา แชร์มื้อนี้ความสวยความงามเกี่ยวกับใบหน้านะจ๊ะ สูตรนี้ก็เฮ็ดง่ายง่ายบ่ยากคือกัน สำหรับหน้าที่แบบว่า หน้าแห้งหยาบกร้านนะคะ แล้วก็มันก็จะเอาไปบำรุงทำให้หน้า นี่ค่ะ เดี๋ยวปูนาก็จะปล่อยอย่างเงี้ยปล่อย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็จะทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วปูนาก็จะไปอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปูนาก็จะไปอาบน้ำแล้วก็จะไปล้างออก เสียดาย โอเค ต่อไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอล้างมือนะ ขอล้างมือแป๊บหนึ่ง ต่อไปเดี๋ยวจะมาดูการบำรุงผิวพรรณผิวหน้าเด้อพี่น้อง ปูนานี่อายุ55ย่าง56แล้วเด้อจ้า ก็ปูนามีสูตรอีกแล้วพี่น้องจ๋ามีสูตรมันจะมีสองสูตรนะคะ อันนี้คือสูตรแรกที่ปูนาจะทาก่อนแล้วก็สูตรที่สองสูตรแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เด้อพี่น้องสีเขียวปือแบบนี้ <laughs> คือเท่าเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นพาสลีย์แล้วก็พาสลีย์แล้วก็ไอ้น้ำซาวเข่าพี่น้องน้ำเซาเข่าพี่น้อง น้ำเซาเข่านี่เฮามาไว้ประมาณสัก5-6 ชั่วโมงน้ำซาวข้าวน้ำข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ได้พี่น้องเอามาไว้สัก4-5 ชั่วโมงหรือ6 ชั่วโมงสิมาบ่ต้องเอาหลายพี่น้องใส่จักกันถ้วยหนึ่งก็ได้ถ้วยน้อยๆนะแล้วก็เอามาใส่อันโถจังซี่ก็ได้ถ้วยกะโหลจังซี่อันเวลาเอามานี่ต้องสั่นพี่น้องต้องสั่นประมาณทุกๆชั่วโมงเพื่อจะให้ไอ้น้ำของน้ำเขาออกมาพี่น้อง ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็มากรองเอาตั้งแต่น้ำเขามาพี่น้องน้ำเขามาแล้วก็น้ำเซาเขานะพี่น้อง แล้วก็พาสลีย์ที่สีเขียวนี่คือพาสลีย์เด้อค่ะพี่น้องจ๋าพาสลีย์นะคะ ที่มันทำให้ไปซื้อพาสลีย์มาพี่น้องพาสลีย์เอามาหั่นมาหั่นมาหั่นเอาแต่ใบนะคะอย่าเอาก้าน แล้วก็เอามาปั่นเอามาปั่นเอาแต่น้ำมัน ปั่นแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำมัน แล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็เอามาผสมกับน้ำเซาข้าวพี่น้อง น้ำซาวข้าวนี่ประมาณ1แก้วนะพี่น้อง แล้วก็chia seed พี่น้องเม็ด chia seed นะเมืองไทยอาจจะมีขายเอามาจาก2ช้อนโต๊ะพี่น้อง แล้วก็เอามาล้างมาล้างน้ำแล้วก็เอาไปต้มพี่น้องต้มเอากรองเอาแต่น้ำมัน แล้วก็ใส่cornstarch เข้าไปคือแป้งข้าวโพดพี่น้อง cornstarch คือแป้งข้าวโพดเพื่อจะให้มันเหนียว แล้วก็เอาไปคนพี่น้องเอาไปคนในหม้อเอาไปตั้งไฟแล้วก็ไปคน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 จนคนจนมันได้คล้ายๆกับ สังขยาใบเตยอย่างนั้นแหละคนจะได้อย่างนั้นแหละ ใครมีใบเตยก็เอาได้นะ ไม่ต้องใช้พาสลีย์ถ้าใครมีใบเตยพี่น้องจ๋าใช้ใบเตยแทนได้นะคะ ใช้ใบเตยก็ได้นะคะ ถ้ามีใครไม่จำเป็นต้องไปซื้อพาสลีย์ แล้วก็นี่ค่ะ เวลาคนมันเหนียวเหนียวไอ้มันได้คล้ายๆกับไอ้สังขยาใบเตยสังขยาลักษณะจะเป็นอย่างนั้นเลย แล้วก็มาปล่อยให้เย็นแล้วก็ เราเอามา เก็บใส่พวกเนี้ย พวกขวดโหลเครื่องสำอางเนี่ย หลังจากนั้นก็ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เราก็เอามาทาหน้า โอ้ยรับรองเลยเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เอามาทาหน้า ทาทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เพราะว่าพาสลีย์นี่มันก็มีส่วนผสมของวิตามินเยอะแยะ มันจะทำให้หน้าเราตึง ไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ แล้วก็มันจะทำให้หน้าไม่แห้งด้วย เนี่ยทาทิ้งไว้บางคนเขาเรียกว่ามาร์กหน้าเนาะ แต่ปูน่าจะบ่ใส่เยอะพี่น้อง ปูน่าจะใส่เนี่ยนิดเดียวนะคะ โอ้ยนี่ก็ทาลงมาถึงคอด้วย ถ้าใครแบบอยากได้สูตรนะคะ เดี๋ยวปูน่าจะ มาทำให้ดูอีกทีนะคะ ว่าขั้นตอนทำอย่างไรนะคะ มันจะเย็นพี่น้อง ตามที่บอกนะคะ ใครมีใบเตย ถ้าใครไม่มีพาสลีย์นะคะ ใส่ใบเตยก็ได้ด้วยจ้ะเด้อใส่ใบเตยนำบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากพี่น้อง เพราะว่าบางคนนะ อาจจะไม่สะดวกในการไปซื้อพาสลีย์นะคะต้นพาสลีย์ตามตลาด หรือมันอาจจะมีราคาแพงหน่อยเพราะมันเป็นของต่างประเทศ ก็ใช้ใบเตยแบบบ้านๆของเราได้ บางคนเนี่ยเขาใส่แบบหน้าเนี่ยเขียวปื๋อเลยแหละ เวลาเขามาร์กหน้าเนี่ยหน้าเขาใส่หน้าไว้ ทำไว้ยังสินะพี่น้องแล้วก็ไปแช่แข็งไม่ใช่แช่แข็งไปแช่ตู้เย็นไว้จะได้ใช้ได้เป็นเดือนได้จ้ะ นี่แหละนี่การบำรุงหน้าทำไมมีคนถามว่าปูนาทำไมหน้า ดูหน้าไม่เป็นเขาเรียกอะไรหน้าผากหน้าเผยไม่ค่อยย่นเลย นี่แหละ เนี่ยของจากธรรมชาติทั้งนั้นนะเนี่ยใช้ดีนักแล โอเคเนี่ย หลังจากนั้นนะปูนาก็จะมาร์กอันนี้ทิ้งไว้ อ๋อ มาร์กทิ้งไว้ได้เวลาพร้อมผมเดี๋ยวจะไปสระผมออก และหลังจากนั้นนะคะ ปูนาก็จะมี สูตร อีกสูตรหนึ่ง <laughs> มันเข้าปาก โอเคเนี่ยทาไว้นะคะตบตบตบหน้าหน่อย ตบหน้าตัวเองนะ เพื่อจะให้ เนื้อครีมมันเข้าไป ใน ผิวหนังของเรานะคะ บางคนก็นวดเบาๆก็ได้นวดเข้าไปนวดเบาๆรับรองเลยสูตรนี้พี่น้องสูตรนี้ไม่แพ้นะคะ All Type Skin นะคะคือใช้ได้ทุกผิวนะคะ คนที่แพ้ก็สามารถใช้ได้นะคะไม่มีผลข้างเคียงนะคะสามารถนำไปใช้ได้โอ้ยง่ายมากเนี่ยง่ายจริงๆเนี่ย แล้วเวลาไปล้างออกพี่น้องหน้าจะใสกิ้งแล้วตรงนี้มันก็จะไม่ยงไม่ย่นดูสิเนี่ยดู เนี่ยแถวนี้เนี่ย แถวทาเนี่ยทาไปหมดเลยเนี่ยทาไปอย่างนี้นะจ๊ะเด้อพี่น้องความสวยความงามเอามาฝากกันนะคะ แล้วปูนาจะทิ้งไว้ประมาณเนี่ย ทิ้งไว้หมักตามเวลาของผมเนี่ยถ้าปูนาไปล้างออกเดี๋ยวปูนาจะ มาให้ดูอีกที แล้วมาดูอีกสูตรนะคะสูตรนี้ เดี๋ยวขอล้างมือก่อน เดี๋ยวจะปล่อยให้มันแห้งแล้วมันจะทำให้หน้ามันตึงแบบมันรู้สึกสบายอะเวลาไปล้างออกนี่หน้ามันจะนิ่มพี่น้องแล้วก็มีอีกสูตรนะคะ อันนี้จะเป็นสูตร อีกสูตรนะคะที่ปูนาใส่หัวหอมพี่น้อง อันนี้ จะเป็นหัวหอมเนี่ยหัวหอมแดงๆเนี่ย ปอกเปลือกออกเอาแต่เนื้อมานะแล้วก็เอาหัวหอมมาขูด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 แล้วก็คั้นเอาแต่น้ำมัน คั้นเอาแต่น้ำหอมนะคะแล้วก็ ใส่ chia seed เอา chia seed นะไปต้ม chia seed แล้วก็ แป้งข้าวโพด ก็จะมีหัวหอม เอาแต่เนื้อนะคะมาขูดมาขูดแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำมันพี่น้องคั้นเอาแต่น้ำมันแล้วก็ chia seed เอา chia seed ไปต้มแล้วก็เอาแต่น้ำพี่น้องกรองออกเอาแต่น้ำมาผสมกันแล้วก็ แป้ง ข้าวโพดนะคะแป้งข้าวโพดแล้วก็เอาไปกวนจนเนื้อแป้งเป็นคล้ายๆกับ วุ้นใบเตยนั่นแหละสังขยาใบเตยอย่างนั้นเลยไม่ใช่วุ้นใบเตยเหมือนสังขยาใบเตยเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่ใส่คอน แป้งข้าวโพดเนี่ยมันจะบ่เฮ็ดให้เนื้อครีม เหนียวนะพี่น้องใส่เข้าไปอย่าใส่เยอะประมาณสัก ช้อนชาหรือ ประมาณเนี้ยก็คนคนปูนาเทมเยอะเพราะว่าขี้เกียจทำหลายรอบปูนาทำเสร็จปูนาก็ไปใส่ตู้เย็นแล้วก็ไปคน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 จนเป็นคล้ายกับสังขยาใบเตยแล้วก็ยกลงยกลงแล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้มันเย็นนะคะปล่อยให้ครีมเย็นเราก็มาเติมน้ำมันมะพร้าวเนี่ยน้ำมันมะพร้าวแบบนี้นะคะใส่ไปสัก1ช้อนโต๊ะถ้าใครทำเยอะก็ ใส่ไปเยอะนะคะถ้าใครทำน้อยก็ใส่ปริมาณน้อยนะใส่เยอะนะคะแล้วก็วิตามินอ e นะคะ เนี่ยใช้วิตามินอ e แบบนี้นะคะหยอดลงไปเนี่ย ใครมีวิตามินอ e ก็หยอดลงไปนะคะประมาณสักนิดหนึ่งนะคะหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้แบบ ให้เย็นแล้วก็เอามาใส่โถไว้อย่างนี้นะคะ เห็นไหมหน้าปูนาเริ่มตึงแล้วเนี่ย มันเริ่มตึงแล้ว ดูหน้าผากไม่ยงไม่ย่นเลยนะ หน้ามันก็จะเริ่มตึงมันจะทำให้แบบ หน้าที่เรามันเป็นตีนไก่ตีนกาตีนหนูตีนเป็ดอะไรเนี่ย มันจะทำให้มันตึง มันจะทำให้ดูแบบ กระชับขึ้น สำหรับสูตรนี้นะคะ เหมาะสำหรับ คนที่ เหมือนกันที่คนที่หน้าเหี่ยวย่นนะคะ เป็นจุดด่างดำนะคะ สูตรนี้เหมาะมากนะคะ ถ้าใครสนใจสูตรเดี๋ยวปูนาจะ มาลงคลิปให้ดูอีกทีนะคะทำง่ายมากนะคะ อุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะคะ ก็มีหัวหอมแล้วก็แป้งข้าวโพด แล้วก็ chia seed เดี๋ยว chia seed จะมาให้ดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ น้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็วิตามิน E เนี่ยค่ะเพื่อ ไปบำรุงผิวนะคะที่ ผิวหนังเราที่มัน แห้งหยาบกร้านหรือว่ามันเสียไปมันจะแบบว่าไปบำรุงนะคะ ได้ผิวพรรณใหม่ ๆ ขึ้นมา เนี่ย สูตรนี้นะคะ หลังจากที่ปูนาใช้อันนี้เสร็จนะคะ ปูนาก็จะไปล้างออก และหลังจากล้างออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปูนาก็จะ ทานี้นะคะ ทาครีมอันนี้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงทิ้งไว้นะคะ และหลังจากนั้นก็จะไปล้างหน้าออกแล้วก็ใช้ครีมตามปกตินะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้รับรองเลย สาเหตุที่หน้าปูนาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เพราะอย่างนี้แหละอุ้ยนุ่มมันนุ่มมากเลยพี่น้องเนี่ยนี่ค่ะ ก็เอามาฝากนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สูตรนะคะ ก็ติดต่อปูนามานะคะ เดี๋ยวปูนาจะลงคลิปให้ดูนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกิ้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 งให้ปูนาด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ ๆ ของปูนานะคะ เดี๋ยวปูนาจะมาไลฟ์สดอีกทีนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็นๆปูนาจะมาไลฟ์สดอีกทีว่า เกี่ยวกับแซดเดตสายฝอนะคะ ว่าจะเดินทางต่อหรือว่าจะหยุดนะคะ เดี๋ยวปูนาจะมาคุยให้ฟังอีกที เดี๋ยวเจอกันนะคะ ประมาณ2 ทุ่มที่เมืองไทยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดฝากกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA ได้จากพี่น้องจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ